อ้าวพี่ทำอะไรนี่
เก็บผักหวานไง
ผักหวานอะไรนี่ไม่ใช่ต้นผักหวาน
อ๋อมันตกอยู่ข้างล่าง
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า
แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่โอ้ย
หลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยอย่าพากันปากผักหลายเด้อ <laughs> อยากพอครัวเฮ็ด
เห็นเอ็นซื้อมาเมื่อเช้านี้ก่อน น้ำแข็ง5 บาทก็ดี
เกลือนะครับ
ปลาร้าแซ่บไหม
ใส่ผักหวานเข้าไป
แล้วก็
อันนี้คือ
บ้านนี้ใช่ไหมเนี่ย
ปลาแห้ง เรียบร้อยอร่อย
ยังไม่
อร่อย